สวัสดีครับ ผมอาจารย์ตู่จากช่องสุริยะโหรา คลิปนี้เป็นคลิปคำทำนายดวงของคนที่เกิดปีฉลูประจำเดือนมิถุนายน 2564 ครับ สำหรับท่านที่เกิดอยู่ในพุทธศักราช 2504 2516 2528 2540 2552 หรือถ้ามากน้อยกว่านั้นท่านก็สามารถบวกลบอีก 12 ปีครับ ชะตาชีวิตของคนที่เกิดปีฉลูในเดือนมิถุนายน ดาวจันทรคติลอยอยู่บนกลางท้องฟ้าของคนที่เกิดปีฉลู ปรากฏพบดาวมงคล ดาวการเงินของท่าน ส่องมาหาคนที่เกิดปีฉลูมีกำลังค่อนข้างมากครับ ในเดือนนี้คนที่เกิดปีฉลูจะมีความโชคดีเกี่ยวกับด้านการเงิน ในเดือนนี้การเงินของท่านจะมีสภาพคล่องที่ดีขึ้นครับ การเงินจะหมุนเวียนดี ความเครียดและความกังวล ปัญหาเกี่ยวกับด้านการเงินของท่านจะมีทางออกครับ จะได้รับความช่วยเหลือ จะมีโชคเกี่ยวกับการเงิน ทำให้คนที่เกิดปีฉลูในเดือนนี้สามารถผ่านพ้นวิกฤตไปได้อย่างสบายครับ งานในเดือนนี้จะฟื้นตัวครับ ผลลัพธ์ที่เกิดจากงานจะค่อนข้างดี ส่งผลให้รายได้ในเดือนนี้ที่เกิดจากงานของท่าน เข้ามาช่วยทำให้การเงินของท่านดีขึ้นแน่นอนครับ งานของท่านจะได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดี มีตัวช่วยทำให้งานที่เคยยากลำบากของท่านจะกลับง่ายขึ้นและสบายขึ้นต่อคนที่เกิดปีฉลู ทั้งการงานและการเงินในเดือนมิถุนายนจะทำให้คนที่เกิดปีฉลูสบายตัวขึ้นครับ เมื่อเปรียบเทียบกับเดือนเมษายนและเดือนพฤษภาคม ที่อาจารย์มองว่าอาจจะค่อนข้างหนักกว่าเดือนมิถุนายนครับ นอกจากการเงินที่จะได้จากงานแล้ว ท่านยังมีเงินที่มาจากทิศทางอื่นด้วยครับ มีเกณฑ์ที่จะถูกหวยด้วยในเดือนนี้ ในเดือนมิถุนายน ดาวความรักค่อนข้างโดดเด่นเช่นกัน ดาวความรักส่องแสงมาถึงคนที่เกิดปีฉลู จึงทำให้คนที่เกิดปีฉลูบังเกิดความรักขึ้นครับ คนโสดท่านจะมีความรักเข้าหาตัวท่าน จะได้พบเจอคนที่ถูกใจ และเป็นช่วงที่ได้เริ่มคบหาครับ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วจะได้รับความช่วยเหลือจากคนรักของท่านเป็นอย่างดี สุขภาพในเดือนนี้แข็งแรงดีครับ ไม่มีอุบัติเหตุใดๆ แต่ญาติผู้ใหญ่ของคนที่เกิดปีฉลูในเดือนนี้มีเกณฑ์เจ็บป่วยนะครับ และในบางท่านมีเกณฑ์ถึงขั้นป่วยหนักเลยทีเดียว มาถึงด้านโชคลาภครับ โชคลาภของท่านค่อนข้างดี เพราะดาวการเงินค่อนข้างสวย มีเกณฑ์ได้รับรางวัลใหญ่ในเดือนนี้ด้วยครับ เลขมงคลได้แก่หมายเลข 7 และหมายเลข 8 ดวงดาวโคจรเป็นใจและเอื้อต่อคนที่เกิดปีฉลูครับ ในเดือนมิถุนายนจะได้ฟื้นตัวหายใจหายคอได้สักที อาจารย์ขอเป็นกำลังใจให้คนที่เกิดปีฉลูทุกท่าน ในเดือนมิถุนายนนี้ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ถูกหวยรางวัลใหญ่ รวยรวยปังปังทุกท่านครับ สวัสดีครับ